ถ้าวันดีคืนดีเดือนหงาย จะได้ยินเสียงฆ้อง และมีคนทอหูก มีคนฝัดข้าว มีคนตำข้าว ซ้อมข้าว บนยอดภูเขานี้ สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ เรื่อง เรื่องเล่าหลวงปู่ที่ภูกระดึง ก่อนจะไปรับฟังฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ตอนนั้นหลวงปู่อยู่ที่วัดชิโนรส พักฟื้นจากไข้ ป่วยไข้ไม่สบาย ที่กรมทหารเรืออยู่สองปี และก็มีญาติโยมที่นั่นเขาชวนไปทอดกฐินที่วัดหนองเขียด อำเภอชุมแพ อยู่ปลายเขตแดนของจังหวัดขอนแก่น ทางไปก็ลำบากมาก ก็มีโต๊ะหมู่ทองไป มีระฆังไป เป็นของแปลกของเจ้าของถิ่น เพราะที่นั่นเขาไม่เคยมี ที่นั่นเขาใช้ไม้ขุด และก็เอาเลื่อยโกรกตรงกลาง ตรงข้างๆ ตีแทนระฆัง ในเมื่อเรานำระฆังทองเหลืองไป เขาก็แปลกใจว่าสวยสดงดงาม เขาก็แห่กัน โต๊ะหมู่ก็แห่กัน รวมความว่าทอดกฐินเสร็จ เจ้าอาวาสและชาวบ้านเขาชวน เวลานั้นมีพระติดตามไปประมาณสัก สี่ถึงห้าองค์ด้วยกัน ก็ชวนไปเที่ยวภูเขาภูกระดึง ภูเขาภูกระดึงนี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก่อน เขาบอกว่าในสมัยก่อน ถ้าวันดีคืนดีเดือนหงาย จะได้ยินเสียงฆ้อง และมีคนทอหูก มีคนฝัดข้าว มีคนตำข้าว ซ้อมข้าว บนยอดภูเขานี่ เป็นเรื่องราวเก่าๆ ที่บรรดาญาติโยมเก่าๆ เล่าให้ฟังว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และก่อนหน้าที่หลวงปู่จะไป พระที่มีความสำคัญองค์หนึ่งชื่ออาจารย์สำราญ ไปอยู่ที่ยอดภูกระดึงสามปี เวลาปีหลวงปู่อาจจะจำไม่แม่นนัก แต่มั่นใจว่าสามปี เมื่อขึ้นจากทางเดินไปแล้ว ก็ต้องเดินไปจากที่ขึ้นยอดเขาได้ไปอีกแปดกิโลเมตร จึงจะถึงที่อาจารย์สำราญอยู่ ท่านอยู่ที่นั่น ท่านไม่มีหม้อข้าว ไม่มีอาหารทั้งหมด และก็ไม่เคยเก็บผลไม้กิน ท่านอยู่ด้วยอำนาจธรรมปิติ ถ้าวันใดถ้าญาติโยมนำอาหารไปถวาย ท่านก็รับ ท่านก็ฉัน ถ้าไม่มีใครนำอาหารไปถวาย ท่านก็ไม่ฉัน หรือว่าอย่างน้อยที่สุดอาจจะฉันอาหารเทวดา เพราะมีบาตร รวมความว่าไม่นานเองพระที่มีความสำคัญก็มีอยู่ ที่ภูเขาภูกระดึงนี่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เขาเล่าความเป็นมาของภูเขาภูกระดึง หลวงปู่ก็ชวนคณะไป ไปด้วยกัน ก็มีเจ้าของถิ่นไปด้วย รวมแล้วทั้งหมดประมาณ สามสิบ มีพระที่วัดหนองเขียดตามไปทั้งหมดประมาณสิบรูป มีฆราวาสด้วยรวมแล้วสามสิบคน เมื่อไปถึงนั่งรถสองแถวไปถึงที่สีฐานใกล้ๆภูกระดึงก็เพล ลงไปที่โรงสี เขาพาเข้าไปในโรงสี เจ้าของโรงสีก็เลี้ยง เลี้ยงทั้งพระ เลี้ยงทั้งคน โรงสีนี่โรงใหญ่มาก มีความกว้างประมาณสักยี่สิบเมตร ยาวประมาณสี่สิบเมตร มุงสังกะสี และมีไม้กระดานหนานิ้วครึ่ง หน้าแปด ยาวสี่วากองอยู่ กองใหญ่มาก เครื่องโรงสีก็เป็นเครื่องเล็กๆ คือเครื่องโรงสีสมัยแรกเครื่องย่อมย่อมที่สีแกลบเป็นรำ ปรากฏว่าเจ้าของที่เป็นสามีเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี แต่ว่าภรรยาเป็นคนขอนแก่น ในเมื่อหลวงปู่ไปมองเห็นโรงสีเข้า เห็นไม้เข้า เห็นเครื่องต่างๆ เห็นโรงสีกับไม้ ก็ถามว่า โรงสีนี่สร้างสักสองหมื่นได้ไหม หลวงปู่ถามอย่างราคาถูกที่สุด เพราะบ้านเราสร้างไม่ได้ ภรรยาแกหัวเราะ เอาเงินที่ไหนมาสองหมื่นเจ้าคะ ไม่ถึงหรอก ทั้งหมดนี่สร้างสามพันกว่ากว่า ตกใจสามพันกว่ากว่า นี่รวมไม้ที่กองด้วย แค่ไม้ที่กอง ถ้าเป็นบ้านเราเวลานั้นก็หลายหมื่นบาท ถามว่า ไม้ที่นี่ราคาถูกหรือ ที่นั่นเป็นดงเต็งรัง ที่วัดหนองเขียดก็เป็นดงเต็งรังทั้งหมด แต่เดี๋ยวนี้ไปเที่ยวไม่มีแล้ว มันเป็นดงเต็งรังหนาทึบเต็มไปหมดทั่วบริเวณ แต่ว่าตอนหลังนี่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วไม่เหลือเลยสักต้น เขาบอกว่าถ้าหากว่าเขาเลื่อยในป่า เราไปเอาเอง หน้ากว้างแปดนิ้ว หนานิ้วครึ่ง ยาวสี่วา เราไปเอาเอง เขาเอาแผ่นละสี่บาท ถ้าให้เขามาส่งที่บ้าน เขาเอาแผ่นละห้าบาท เพิ่มค่าขนอีกหนึ่งบาท เจ้าของโรงสีบอกว่า เมื่อมีสตังค์ก็ซื้อไว้แบบนั้นเอง เผื่อว่าจะมีโอกาสขายได้กำไรได้บ้าง เมื่อฉันอาหารเสร็จ คุยกันเสร็จ เวลาหลังจากเที่ยงก็นั่งรถต่อไปที่เชิงเขาภูกระดึง เดินขึ้นไปทีแรกประมาณสักสองร้อยเมตรทางขึ้นนะ และก่อนที่จะขึ้นพวกชาวบ้านบอกว่าไปดูต้นตะไคร้กันครับ ถามตะไคร้ที่ไหน ตะไคร้ไปดูทำไม ที่บ้านฉันก็มีอยู่เยอะ แต่ก็บอกไม่เหมือนกัน แกลากลู่ถูกังก็ต้องไปดูกับแก ปรากฏว่าเป็นไม้แก่น โอบแล้วถึงสองโอบต้นใหญ่มาก พอเขาฉีกเปลือกดู มันฉุนเหมือนตะไคร้ธรรมดาธรรมดาเรา แต่ฉุนมากกว่า แกบอกถ้าชาวบ้านต้องการตะไคร้ ก็เอาเปลือกไม้ที่นี่ไปใช้แทนต้นตะไคร้ต้นเล็กๆ หลังจากนั้นก็เดินขึ้นไป เมื่อเดินขึ้นไป พระก็บอกว่าอยากน้ำ หลวงปู่ก็ใช้วิธีโกหก บอกว่าประเดี๋ยวก็มี ประเดี๋ยวเราจะเจอต้นมะขามป้อม อีกสักครู่หนึ่งก็ถึงต้นมะขามป้อม ถึงลานข้างบน ความจริงหลวงปู่ไม่เคยไปเลย ก็พูดส่งเดชไป บอกจากนี้ขึ้นไปจะมีลานกว้าง บริเวณนั้นมีลานกว้างอยู่ จะมีต้นมะขามป้อมมาก ลูกมะขามป้อมตกเกลื่อน เราก็กินมะขามป้อมกัน และจะมีกล้วยไม้สวยๆ พอขึ้นไปถึงจริงๆ แล้วมันปรากฏว่ามีจริงๆ ลูกมะขามป้อมเกลื่อนเดินเหยียบ เกลื่อนถึงขั้นเดินเหยียบ ไม่ใช่ก้าวไปเหยียบลูกโน้นลูกนี้บ้าง ไม่ใช่ วางเกลื่อนเต็มพื้นที่ กล้วยไม้ก็สวยแสนสวย มีดอกสวยๆมาก พระก็ฉันมะขามป้อม พอบอกว่ามีมะขามป้อม เธอก็มีน้ำลาย มีแรงเดินไป เมื่อขึ้นถึงลานนั่นก็พักกันชั่วคราว นั่งกินมะขามป้อมบ้าง คุยกันบ้าง หลังจากนั้นเดินไปสักครู่หนึ่ง พระบอกว่าอยากน้ำ ไอ้ในใจก็นึก อ้าว โกหกต่อไปก็แล้วกัน บอกว่าต่อไปข้างหน้าจะมีซัม เขาจะเขียนว่าซัม ซัมคือบ่อน้ำ มันใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ พูดมันส่งไปแบบนั้น ถ้าเขาเขียนว่าซัมที่ไหน ให้ไปทางลูกศรชี้จะมีบ่อน้ำ ขึ้นไปสักครู่หนึ่งก็พบซัมที่หนึ่ง เอาเข้าแล้วชักดีใจ นึกว่าผลการโกหกของหลวงปู่นี้มีผล ก็เดินไปตามลูกศรชี้ ก็พบน้ำใสไหลเย็น น้ำจากยอดเขาลงมา พระก็ดื่มกัน กระติกก็ไม่มีไป กระบอกก็ไม่มีไป เพราะไม่รู้ว่าเขาสูงขนาดไหน ต่อไปก็พบซัมที่สอง ซัมที่สาม ซัมที่สี่ ต้องเดินกันห้าชั่วโมงครึ่ง จึงถึงยอด พอถึงใกล้ยอดเขา มีบันไดขึ้นไปสักสิบขั้น ขึ้นไม่ไหว หลวงปู่กับสมภารวัดหนองเขียด ต่างคนต่างแก่ หลวงปู่เองก็ป่วยด้วย ทั้งหมดก็ขึ้นไปแล้ว นิมนต์ขึ้นมาครับ มาครับ บอกขึ้นมาไม่ไหวจริงๆ หมดแรง หยิบนาฬิกาขึ้นมาดู เห็นเวลาห้าโมงเศษ ก็นึกในใจว่า นึกในใจเอานะ ที่นี่ถ้ามีความศักดิ์สิทธิ์จริง ถ้ามีเทพเจ้าทั้งหลายที่มีฤทธิ์ ขอให้ช่วยสงเคราะห์ให้มีแรงขึ้นให้ได้ด้วย และพาเดินด้วยเพียงเท่านั้น ทั้งสององค์ก็มีกำลังขึ้นยอดเขาได้ และก็เดินไปอีกประมาณสี่กิโลเมตร ตัดทางตรง บอกเขาบอกว่า ถ้าทางตรงนี้จะพบสระอโนดาต หลวงปู่โกหกอีก ถ้าจะถามว่ารู้หรือ ก็บอกว่าโกหกเหมือนกัน เดามันส่งเดชไป ก็เป็นความจริงประมาณสี่กิโลเมตร ก็เจอสระอโนดาต สระเล็กๆ น้ำเต็มสระ ใสมาก เย็นมาก พวกที่นั่นบอกที่นี่มีเต่า แกหาเต่า ถามว่าหาทำไมเต่า บอกเต่าที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น คอมันเข้ากระดองไม่ได้ มันมีหาง แล้วก็ร้องเหมือนแมว หาไปหามา แกบอกว่าพบเต่าตัวหนึ่ง ตัวเล็กๆ จับขึ้นมา แกร้องเหมือนแมว ขึ้นมาท่าทางแสดงความกลัว ก็ให้เขาวาง เอามือลูบๆ เลยบอก พูดดังๆ ว่าผลบุญใดที่ฉันทำแล้ว ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ถ้าผลบุญนี้จะพึงมีประโยชน์ ความสุขกับฉันเพียงใด ขอเธอจงโมทนา และจงเป็นผู้มีความปลอดภัย มีความอุดมสมบูรณ์ อยู่ตลอดอายุขัยของเธอ ให้เธอมีความสุขตลอดไป เธอแหงนหน้าดูร้องเหมียวเหมียวเหมือนกับแมว เหมือนกับรู้เรื่อง พอเดินไปสักประเดี๋ยวหนึ่ง เจ้าเต่าก็เดินตาม ไปไหนก็เดินตาม พอจะเดินออกจากที่นั่น มันก็เดินตาม บอกเต่าไป ไม่ได้ ฉันจะไปไกล แกบอกว่าจะไปส่ง แกร้องเหมียวเหมียวเหมือนแมว ก็เดาเอาว่าแกบอกจะไปส่ง อย่าไปเลย เธอเดินช้า กลับที่เดิมก็แล้วกัน ก็เลยจับไว้ที่เดิม บอกฉันลานะ อยู่ให้เป็นสุขนะ หลังจากนั้นก็ค่ำ เป็นวันกลางเดือนสิบสองพอดี เห็นพระจันทร์ใกล้มาก แต่ว่าจีวรเริ่มเปียก น้ำค้างลง ยังไม่รู้ว่าจะนอนที่ไหน ไอ้ความโง่ก่อนที่ไปไม่ได้ถามเขาว่าเขามันสูงขนาดไหน คิดว่าเป็นเขาธรรมดาธรรมดา ที่นี่มันสูงตั้งหนึ่งกิโลเมตร ต้องเดินอย่างเก่ง คนเก่งๆต้องถึงห้าชั่วโมง พวกหลวงปู่ไปห้าชั่วโมงครึ่ง พอเดินไปชั่วขณะหนึ่งก่อนจะไป เสียงเต่าร้องเหมียวเหมียว ก็ตีความว่าให้เดินตรงไปทางทิศเหนือ เดาภาษาเต่า ความจริงนี่ไม่ได้รู้ เดาเอาสัญญาณที่แกร้อง ก็คิดว่าให้ไปทางทิศเหนือ จะมีที่พัก ก็บอกทุกคนไปตรงทิศเหนือ ทางพระจันทร์ขึ้นเป็นทิศตะวันออก ไปสักครู่หนึ่งปรากฏว่าบนนั่นมีต้นหญ้ามันตาย เหมือนกับเดินบนฟูก เดินนิ่มๆ มีกระต่ายตัวหนึ่ง สูงประมาณแค่เข่า นั่งอยู่เฉยๆ พวกพระพวกชาวบ้านก็ล้อมเข้าไป ล้อมเข้าไป จนกระทั่งขาติดกัน พอเข้าประชิดตัว ตะปบกระต่ายปั๊บ กระต่ายไม่ได้โดด หายไปในดิน เลยบอกพวกคุณทีหลัง อย่าทำแบบนี้อีกนะ ถ้าทำแบบนี้จะมีภัย เรามาเที่ยวกัน อย่าคิดทำร้ายคนอื่นเขา ควรจะมีเมตตาจิต หลังจากนั้นต่อมาก็ปรากฏว่าเดินไปอีก หลวงปู่ก็เดินล้าหลังสององค์กับสามเณรวัดหนองเขียด เดินล้าหลังแล้วไม่ไหวแล้ว น้ำค้างก็ตก จีวรก็เปียก คณะกลุ่มใหญ่เดินข้างหน้าไปถึงก็หยุด ถามว่าทำไมจึงหยุด บอกงูใหญ่ ปรากฏว่างูใหญ่เอาหางพันต้นไม้ ตัวขนาดเสาได้ หัวส่ายไปส่ายมา และก็มีหงอน ก็เลยเข้าไปยืนใกล้ๆ บอกพี่ชายขอบคุณนะ มีอะไรผิดไปบ้างก็ขออภัยด้วย เพราะคนพวกนี้เขาไม่รู้เรื่อง อันตรายก็ไม่มีกับกระต่าย เพราะเขาเป็นคนไม่รู้ ต้องขออภัยด้วย เพียงเท่านั้น เขาก็ปล่อยหางจากต้นไม้เลื้อยหายไป เดินต่อไปอีกหน่อยหนึ่งก็ปรากฏว่ามีคนสองคนเดินสวนทางมา แกมาแกก็บอกว่าแกเป็นเจ้าหน้าที่ก่อสร้างที่นี่ สร้างอาคารที่พัก เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จ แต่อาคารยังไม่เสร็จ เวลานี้คนงานว่าง คนงานลงไปข้างล่างหมด ขอนิมนต์ไปพักที่นั่นครับ ก็เลยบอกว่าหลายคนที่พอหรือ แกบอกว่าพอในที่นั่นคนงานมาก มีผ้าห่มมาก เขาก็แจกผ้าห่มให้ ทุกคนก็นอนกันแบบเป็นสุข คิดว่าตอนเช้าเราควรจะลงแต่เช้า ขาขึ้นห้าชั่วโมง ขาลงถ้าเราลงแต่เช้าตรู่ก็ประมาณสองชั่วโมง ถึงขาลงมันง่าย คงจะกินข้าวที่บ้านสีฐานได้ ซื้อข้าวเขากิน ก็เลยบอกเจ้าของบ้านบอกว่าเรื่องอาหารไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะหลายคนด้วยกันตั้งสามสิบคน ท่านเลี้ยงไม่ได้ เจ้าของบ้านบอกไม่เป็นไรครับ อาหารคนงานไม่อยู่นี่มีเยอะ พรุ่งนี้ผมจะหุงข้าวให้ ก็เลยบอกว่าอย่ากังวลเลยโยม แกก็ยืนยันบอกว่าขอให้ผมมีโอกาสทำบุญเถอะครับ ให้มีโอกาสได้ทำบุญบ้าง ก็เป็นอันว่าตกลง เขาจะทำก็ไม่เป็นไร ก็นั่งคุยกันไปถึงประวัติความเป็นมาของภูกระดึง แกก็เล่าสภาวะต่างๆของอาจารย์สำราญให้ทราบ ก็เล่าความเป็นมาของภูกระดึงว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางทีก็ได้ยินเสียงฆ้องบ้าง ระฆังบ้าง บางทีได้ยินเสียงผู้หญิงคุยกันบ้าง บางคราวก็เห็นคนทอผ้าบ้าง ตำข้าวบ้าง อย่างนี้เป็นต้น บางคราวจะเห็นเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆ บางทีก็เห็นหมู่บ้านเล็กๆ บางทีก็เห็นแต่คน แกก็ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาของแกแล้ว เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ เรื่องเล่าหลวงปู่ที่ภูกระดึง ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ไว้ติดตามในคลิปต่อไป หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง